เจกินเลยเจ
มีปาร์ตี้ส้มตำนะครับ พี่นายอร่อยไหมครับ นี่ไก่อันนี้
กับข้าว
เย็นเย็นลูกอันนี้เอาไก่นี่นี่ไก่ นะครับปาร์ตี้ส้มตำนะครับอันนี้แคบหมูนะครับลูก
เยี่ยมเลยครับส้มตำอ่ะ
เยี่ยมที่ไหนครับ
อร่อยมาก
เยี่ยมที่ไหน ที่สารพัดช่างเชียงใหม่
ๆเยี่ยม โคตรอร่อย
อร่อย
ไปเปิดร้านได้เลย อร่อยมากครับ
ครูให้ครูลาออกไหมครับ ให้ครูลาออกแล้วให้ครูไปขายส้มตำไหม นะครับอันนี้ก็
ได้เลยครับ
ออเดิร์ฟนะครับเลี้ยงส่งครูโบ นะครับส้มตำอร่อยนะครับ ตำเลยนะครับที่ห้องนะครับ เป็นสองกรุ๊ปใหญ่นะครับจัดให้เด็กๆนะครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับ
เจเป็นไงบ้างลูก
เจอร่อยไหม
อร่อยไหมครับโอเคเนาะ เดี๋ยวตามให้กินอีก งอนครูเหรอห้ามงอนครูเด็ดขาดนะครับ
ไม่ได้นั่งด้านนอก
ไม่เดี๋ยวเพื่อนเข้าไม่ได้ไงลูก
ค่อยอร่อย
นะครับ